นี่ครับดู นกนะฮะปีกพันกิ่งไม้ ผมก็ไม่เคยเจอนะครับนี่ เนี่ยคือปีกเขาไปพันอยู่กับกิ่งไม้เลยดู วันนี้ผมขับเรือผ่านมา เป็นอะไรที่แปลกมากนะครับ เห็นนะ อ่ะ เอาจริงแปลกจริงอย่ากัดอุ้ยอ๋อไม่ใช่เว้ย เหมือนเขาติดเบ็ดมา ใช่มีเชือกนี่ไง นี่ครับดู นกนะฮะปีกพันกิ่งไม้ ผมก็ไม่เคยเจอนะครับนี่ เนี่ยคือปีกเขาไปพันอยู่กับกิ่งไม้เลยดู วันนี้ผมขับเรือผ่านมา เป็นอะไรที่แปลกมากนะครับ เห็นนะ อ่ะ เอาจริงแปลกจริงอย่ากัดอุ้ยอ๋อไม่ใช่เว้ย เหมือนเขาติดเบ็ดมา ใช่มีเชือกนี่ไง เนี่ยมันทำไมผูกไว้อะ มันผูกไว้นะครับ มันจะจิกไหมอย่าจิกนะลูก อย่าจิกนะอย่าจิกนะเจ็บนะเจ็บนะ โอเคเฉยเฉย เชือกอ๋อเชือกพันปีกไว้ เดี๋ยวช่วยแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอเคหลุดละ โอเคนะ ถ่ายกล้องก่อนนะ มาเองมาช่วยหน่อยเลยไม่เอาไม่จิก เดี๋ยวช่วยเขาไม่จิกนะไม่จิกนะ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเร็ว โอ้ยปีกแสดงว่าพันนานมากแล้ว ไม่ค่อยตัดเขาก็ไม่จิกนะ มันรู้แหละ นะดูเขารู้นะเนี่ย นะครับ เขาก็ไม่ดื้อแหละมือพันครับแต่ไปโดน อะไรมาไม่รู้ผมก็เห็นตอนแรก
โอ้ย
โอ้ปีกหักหมดแล้ว เกี่ยวเบ็ดใช่
ใช่ใช่เบ็ด อืม
ไม่ค่อยตัด เบ็ดปีกหักเลย ปล่อยไปมันจะรอดหรอน่าจะรอดอยู่นะมันไม่ได้แบบนี้ เพราะนกกระปูดส่วนมากเขาจะหากินนะ เพราะถ้าเราเอากลับไปก็ ไม่รู้จะไปไว้ไหนบ้านผมอยู่ในนี้ละ
มันจะเอาเบ็ดออกให้เขาไงเนี่ย
เบ็ดมันอยู่ตรงปีกแล้ว แสดงว่ามันเบ็ดมันผูกกับต้นไม้เนี่ยตอนน้ำขึ้นใช่ไหม
น่าจะใช่
แล้วก็มาเกี่ยว มันรู้เลยเนี่ยดูดิ มัน
นิ่งมาก
ไม่จิกเราเลย
ออกแล้ว
ออกปะ
ออกแล้ว
แล้วไหนปิดเบ็ดยังไง
นี่เบ็ดอยู่นี่
เบ็ดออกดึงเบ็ดออก อ๋อเบ็ดออกแล้วไม่เชือกอะ เชือกมันเข้าไปในเนื้อเลย ใช่ปะ
อ่ะเอาแล้วครับ
ไปหนู
ปล่อยมันไป
ช่วยตัวเองนะ ไม่รู้จะเอาไปเลี้ยงยังไงด้วย นะ ช่วยได้เท่านี้นะ ไปลุก ไปทำไมกัดปีกอ่ะไปดิ ไปได้แล้วเอ้าไม่ไปเฉย ไปเร็ว มันจะไปไหมนะ ยังไงวะเนี่ยทำไมเขากัดปีกเนี่ยครับ ไปดิหนูเอ้า ไป อ่ะ ที่ไปเว้ยแข็งแรง โอ้ ดู ไปลิฟต์เลย โอเคครับผมเราก็ช่วยเขาเต็มที่แล้วนะ